สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์จีนเรื่องแผนร้ายซ่อนรัก นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มกัวเจียหนานที่มารับบทจี้ไปเจียน ประกบคู่กับนางเอกสาวไต้หยานหนี่ที่มารับบทซ่งจือจือ บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่สูญเสียทุกสิ่งแต่ได้โอกาสกลับมาเกิดใหม่ เป็นเรื่องราวของซ่งจือจือนางเอกของเรื่องที่ตกลงแต่งงานกับอี้เวินหานคนรักที่เป็นคู่หมั้นของเธอ แถมเพราะอี้เวินหานเธอจึงถอนหมั้นกับจี้ไปเจียนพระเอกของเรื่อง แต่ใครจะรู้ว่าอี้เวินหานกลับทรยศหักหลังเธอโดยการวางยาเธอและจัดฉากให้เธอมีอะไรกับพระเอก สุดท้ายเขาก็พานักข่าวมาถ่ายภาพเธอกับพระเอกตอนอยู่ในห้องเดียวกันทำให้เธอเสียชื่อเสียง แถมเขายังผลักเธอตกสะพานเพื่อฆ่าเธออีกด้วย แต่นางเอกกลับรอดมาได้และได้กลับมาเกิดใหม่ในช่วงเวลา3 เดือนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ทั้งหมด เธอจึงวางแผนจัดฉากให้อี้เวินหานกับน้องสาวต่างแม่ที่ก็คิดร้ายกับเธออยู่ในห้องเดียวกันทำให้พวกเขาโดนนักข่าวถ่ายภาพ จากนั้นเธอก็ปฏิเสธการขอแต่งงานของอี้เวินหาน แถมนางเอกยังไปร่วมมือกับพระเอกเพื่อแก้แค้นและทวงทุกอย่างของเธอคืน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่ดูสนุกเข้มข้นนางเอกคือกลับมาเพื่อแก้แค้นจริงๆเนื้อเรื่องคือแซ่บมาก ออกอากาศทาง YOUKU ค่ะ